สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชม เครื่องตัดหญ้าตัวใหญ่นะครับหายาก นะครับแต่ว่าก็ได้รับความนิยมนะครับ เป็นยี่ห้อเคียวริสึนะฮะเคียวริสึ นะครับรหัส3600 36 ซีซีอ่ะเดิมๆญี่ปุ่นเลยนะนี่ นะครับ สายลุยเลย36 เครื่องจะไม่ดังนะครับพี่ๆครับ เสียงเครื่องนี่ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ อะไรก็มีนะตัวนี้รู้สึกคลัตช์เราเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะแล้วก็ ตัวกรองอากาศก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย นะครับเป็นโมเดล SRE 3600 นะครับคลัตช์เป็นเบอร์ คือเคียวริสึเนี่ยมันจะมีคลัตช์อยู่ทั้งหมด4เบอร์ อันนี้เป็นเบอร์ที่3นะครับ เบอร์ที่3ก็คือมันจะมีเล็ก260แล้วก็341 311 341แล้วก็รหัส4ไปเลยอะไรเงี้ยครับคลัตช์ตอนนี้จะเป็นคลัตช์เบอร์ที่3นะครับ ก็ค่อนข้างไปทางใหญ่ละ ก็ จะอยู่ในโซนประหยัดน้ำมันอยู่นะครับยังไม่ถึงกับกินน้ำมันมาก แฮนด์ก็จะเป็น multifunction เปิดดันขึ้นข้างบนนะครับ ลองฟังเสียงดูก่อนนะลานเบานะพี่ลากออกเฉยๆนะ ลานมีขายนะครับลานใหม่มีขายนะครับของมาเทนทำแล้ว นุ่มๆเสียงนุ่มๆดับเครื่องก็ ตรงนี้นะฮะเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสัก6โลกว่า6โลครึ่ง ครับไม่ต้องกระตุก ดึงออกเฉยๆลากออกเฉยๆ นะครับได้เสียงที่นุ่มดี นะครับนวมก็หนาๆเลย นวมก็หนาๆเลยนะครับ 5,500 รวมส่งนะครับตัวนี้ 5,500 รวมส่ง เพราะมันจะขึ้นรหัส4แล้ว เดี๋ยวจะทำกะว่าจะทำแล้วก็ห้อยไว้ที่ร้านนี่แหละเผื่อพี่ๆคนไหนถูกใจก็ มาช็อปเอานะครับ รู้สึก36นี่ได้มาตัวเดียว นะครับ ปกติมันจะมีหมวกครอบตรงนี้เป็นขาตั้ง อันนี้ไม่มีอีกตัวหนึ่งมี แต่ ว่าจะทำตัวนี้สมบูรณ์ใส่มาสมบูรณ์ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวหาหมวกมาใส่ให้มีหมวกอยู่ นะครับอ่ะเผื่อใครชอบนะฮะ ยี่ห้อนี้เคียวริสึเสียงไม่ดังลุยสวนได้ มันๆเลย ใบมีดใหม่นี้ไม่ได้แถมนะครับเอ้ยใบมีดตัวนี้ไม่ได้แถมแถมใบมีดใหม่ให้ แล้วก็มีสายสะพายให้ประกันเครื่องให้120วัน ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ก็หลายคนก็ยัง ไม่เข้าใจเรื่องราคาของทางมือสองญี่ปุ่นนะ มือสองญี่ปุ่นเนี่ยเวลาลงขาย 4,900 บางท่านก็บอกแพงนะครับ มันก็อย่างที่เรียนเสมอว่า ถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาคุณภาพเป็นตัวตั้งเนี่ย 4,900 แลกกับอายุการใช้งาน 10 กว่าปีเนี่ย ยังไงก็ไม่แพง แต่เมื่อไหร่พี่เอาราคาเป็นตัวตั้ง เอาราคาเป็นตัวตั้งนะ 4,000 ก็แพง 3,500 ก็ยังแพง เพราะฉะนั้นมันจะสุดท้ายมันจะไปจบเครื่องจีนที่1,000 กว่าบาท แต่มันแลกมากับ ปีละตัวหรือ 6 เดือนตัวหนึ่ง แต่เราขยันซื้อบ่อยๆเอาสุดท้าย แพงกว่าตัว ญี่ปุ่นนะครับอันนี้อธิบายในมุมของคนเล่นญี่ปุ่นนะครับ ให้พี่ๆคนที่เล่นจีน เข้าใจในมุมของพวกเราทำไมเราถึงเลือกซื้อมือสองญี่ปุ่นก็เพราะว่าราคามันครึ่งหนึ่งของมือหนึ่ง แต่อายุการใช้งานมันยาวกว่าเครื่องจีน ในท้องตลาดนั่นเองนะครับลองดู นะครับพิจารณาก่อนสั่งซื้อทุกครั้งตังในกระเป๋าท่านนะครับเงินท่าน นะครับ ตัดสินใจซื้ออันไหนมันคุ้มก็ซื้ออันไหนรู้สึกมันแพงไปก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ง่ายๆเลยไม่มีใครมาบังคับเราสวัสดีครับ